ข้อเคอมันใหญ่ครับข้อใหญ่ตีนใหญ่มันน่า พอถ้าควายขาใหญ่มันน่าจะรับน้ำหนัก
ค่ะ
ได้เยอะก็น่าจะโต
อ๋อเราสังเกตที่ต้นขาของเขาด้วยแข้งขาอะไรของเขาและอย่างหนึ่งเล็บเท้าของเขาจะออกสีชมพูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ลักษณะเผือกที่ดีต้องคือหนึ่งจะต้อง
เล็บแก้ว
เล็บแก้ว
ครับเข่าแก้ว
เขาอย่างเงี้ยค่ะเป็นเขาอย่างนี้เลยป่ะคะหรือว่า
เป็น ครับผมเป็นเข่าแก้ว
อ๋อเป็นเขาแก้วอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับครับ
แล้วก็สีผิว
ครับสีผิว
แล้วก็ตรงจมูกตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะที่ต้องดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ใช่ครับผม
ดูลักษณะต้องดูตรงจมูกตรงนี้ด้วยนะคะนี่
ครับ
ตัวนี้ก็คือเป็นควายของน้องเจ๊อีกหนึ่งตัว
ครับผม
ซึ่งตอนนี้มีการผสมพันธุ์ไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับผสม ควายในฝูงแล้วครับเป็นควายเผือก
อ๋อเป็นควายเผือก
ครับผม
อ๋อใช่ใช่เมื่อเพราะว่าเมื่อกี้คุณแม่เห็นในมีควายเผือกอยู่หนึ่งตัว
ครับผม
ประมาณกี่ปีอะคะตัวนี้
ตัวนี้3 ปีกว่าๆครับ
3 ปีกว่าคือเราปล่อยเขาตั้งครรภ์เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผมก็คือปล่อยธรรมชาตินะครับ
ก็คือท้องแรก อ๋อเป็นท้องแรกของเขาด้วยอะไรเงี้ย
ครับผม
อันนี้แสดงว่าติดแล้วสิคะเนี่ย
ก็เพิ่งได้เดือนหนึ่งครับยัง ไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่า
รอลุ้น อ๋อรอลุ้นอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าต้องผ่านพ้น45
<laughs> ครับผม
วันไปเนาะ
ใช่ครับผม
ตัวนี้จะสังเกตได้นะคะเพราะว่ายังเป็นควายสาวดูลักษณะของเขา เขายังไม่ยาวนะคะตัวนี้ก็คือเป็นได้มาจากที่ไหนคะน้อง
ได้มาจากทางลาดยาวครับ
ลาดยาว
ครับขอแบ่งเข้ามาทางลาดยาว
ลาดยาวนครสวรรค์
ครับผม
เป็นควายพื้นบ้านเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
พื้นบ้านครับ
เป็นควายพื้นบ้านของอำเภอลาดยาว
ใช่ครับผม
ตอนนั้นนี่คือไปแบ่งเขามานี่คือราคาประมาณเท่าไหร่อะคะน้องเจ๊
ไปแบ่งมาตอนนั้นมัน2 ขวบ ก็70,000 กว่าบาท
โอ้ก็ถือว่ายังถูกอยู่นะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ราคาควายแสนอัพตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นที่น้องเจ๊กไปแบ่งเขามาอย่างเงี้ยค่ะน้องเจ๊กไปดูไงเพราะว่าตอนนั้นเขาเพิ่งจะ2
ใช่ครับ
ขวบเองอะเราดูลักษณะของเขาว่ายังไงถึงคิดจะมาเป็นแม่พันธุ์ของคอกเราอะคะ
อ๋อ ก็ดูครับหน้ามันสวยครับตัวเนี้ยหน้าสวยแข้งขาสวยดี
อืม
ก็คิดว่าน่าจะใหญ่ครับ
อืม เราเห็นเขา2 ขวบอย่างเงี้ยแต่เราลักษณะของเขาชัดเจนขึ้น
ใช่ครับผม
คือแข้งขาหน้าตาเราดูตรงนี้
ครับผม
แล้วดูพ่อแม่ของเขาด้วยไหมคะโอ้
ครับ
โอ้5 นาที5 นาทีแล้วเราดูพ่อแม่ของเขาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
พ่อแม่เขาก็ใหญ่
เหรอคะ
แม่เขาใหญ่
โอ้เริ่มร้องแล้วนะคะเริ่มร้องตัวนี้เริ่มร้องคือเป็นควายนางจริงๆเลยถึงเลยตั้งชื่อนางเลยใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ครบทุกอย่างเลยเหมือนกันนะคะคือแบบตาแต้มแก้มจ้ำเป็นควายพื้นบ้านเลย
ใช่ครับครบทุกอย่างครับ ใช่ ใช่ครับ
โอ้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 ท้องลุ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเขา ผสมพันธุ์ติดหรือไม่ติดอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
อายุของเขา3 ขวบอย่างเงี้ยน้องเจ๊ก็จะให้เขาเป็นแม่พันธุ์ของคอกเราไปตลอดตลอดตลอดหรือว่า
ครับก็กะไว้จะเป็นอนาคตเป็นแม่พันธุ์ครับ
เรารอดูให้เขาส่งผลลูกของตัวนี้ไปก่อน
ใช่ ใช่ครับผม
เพราะว่าถ้าการส่งลูกดีเราก็ถือจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเพิ่งจะ3
ใช่ครับผม
ปีเองอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ความสูงน้องเจ๊เคยวัดความสูงความอะไรของเขาบ้างไหมคะ
ตอนนี้ 135 36นะครับ
35 36ปีหน้าก็น่าจะประมาณ140กว่าได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่ง3
ครับ ใช่ครับผม ครับ
ปีอย่างเงี้ยโอ้โหแต่เขาแบบน้องเจก้าที่จะแบบว่าเอามาพัฒนาปรับปรุง
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างของคอกเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะเขานี่จะน้องเจ๊กมองว่าเขามีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาไปได้อีกไกลไหมคะตัวนี้
ก็น่าจะไกลครับพอดีมัน ข้อเคอมันใหญ่ครับ
อืม
ข้อใหญ่ตีนใหญ่มันน่า
อืม
พอถ้าควายขาใหญ่มันน่าจะรับน้ำหนัก
ค่ะ
ได้เยอะก็น่าจะโต
อ๋อเราสังเกตที่ต้นขาของเขาด้วยแข้งขาอะไรของเขาแล้วอย่างเงี้ยน้องเจ๊กเลี้ยงควาย
ใช่ครับผม
คอกของเราอย่างเงี้ยอยากจะพัฒนาแบบเดินสายประกวดแบบคอกอื่นๆบ้างไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ มอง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 อยู่ครับตอนนี้
ค่ะ
ก็ยังหา
อืม คือแบบจะปลุกปั้นควายของคอกเราอย่างเงี้ยอย่าง
ครับผม
อาจจะเป็นเจ้าทองแดงหรือว่าเจ้า
ครับ
แม่นาง
ครับ
ตัวนี้
ครับ
เคยคิดที่จะแบบพัฒนาให้เขาเดินสายประกวดลองแบบว่าประกวดตามพื้นที่ต่างๆอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะหรือว่า
ก็กำลังมองมองอยู่ครับกำลังคิดอยู่เหมือนกันครับ ก็น่าจะรอรุ่นลูกอ่ะตอนนั้นครับ รุ่นลูกของพวกแม่พันธุ์ เพราะว่ามันผสมตัวดีๆทั้งนั้นนะครับ
อืม แสดงว่าในความคิดของน้องเจ๊คคืออยากจะมีการทั้งเลี้ยงควายประกวดด้วยแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วถ้ามีการประกวดอย่างเงี้ยน้องเจ๊กเนี่ยจะต้องแบบว่าต้องพัฒนาเขายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปทางสายประกวดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ความคิดของน้องเจ๊กเลยอะค่ะ
ครับ ผมก็จะเน้นเป็นสายอุทัย
อืม
สายอุทัยเลือดร้อยเป็นหลักครับ
เอาสายอุทัยเลยอืม
ครับผมเพราะ บ้านเราอยู่อุทัยก็ต้องเอาอุทัยเป็นหลัก
พี่มองว่าเดี๋ยวนี้คน อาจจะเลี้ยงควายเดินสายประกวดกันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเพื่อจะสร้างการันตีของแบรนด์ของเราเองคอกของเราเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
และอนาคตของน้องเจ๊กอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้ามีพ่อพันธุ์เป็นข้อของเราเองอย่างเงี้ยเราคิดที่จะแบบว่ามีการรีดน้ำเชื้อผสมพันธุ์อะไรอย่างนี้แจกจ่ายอะไรอย่างนี้ไหมคะคือแบบทำน้ำเชื้อของเราเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีพ่อพันธุ์ที่ลักษณะเด่นๆเจ๋งๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ถ้าเกิดมีกันก็อาจจะรีดครับ
อาจจะรีบจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม
แต่พี่มองว่าก็ดีเหมือนกันนะในการที่สร้างพ่อพันธุ์ของเราเอง
ครับ
แบรนด์ของเราเองอะไรอย่างนี้พัฒนาสายพันธุ์ของเราเอง
ครับ ครับ
ค่อยๆพัฒนาไป ค่ะอันนี้ก็คือเจ้าทองแดงซึ่งเป็นควายเผือกน้องเจษที่จะมาพัฒนาคอกเรายังไงอะคะมาเป็นพ่อพันธุ์หรือว่ายังไง
ก็ลองเอามาเป็นพ่อพันธุ์รุ่นหนึ่งครับ
อ่า
รุ่นหนึ่งก่อน แล้วก็จะดูการส่งลูกครับว่ามันเป็นยังไงถ้าเกิดส่งลูกดีก็อาจจะเก็บไว้ยาว
แล้วน้องเจ๊กได้มายังไงคะตัวนี้
ตัวนี้ไปแบ่งจากพี่หยามครับพี่หยามก็คืออาจจะเป็นเครือญาติกัน
อืม ค่ะ
ครับแล้วพี่หยามไปแบ่งจากตะเหว่าเหล่าอุทัยอีกทีหนึ่ง
อันนี้สายพันธุ์ของเขานี่คือสายพันธุ์จากทางไหนเป็นทางไหนอะคะถึงตัวนี้
อ๋อพ่อดาวซีพีครับ
ค่ะ
ครับแล้วแม่ฝ้ายของละ
แม่ฝ้ายคือเป็นควายเผือก
ครับผม
สายพันธุ์อุทัย
ใช่ครับผม
เป็นควายพื้นบ้านของอุทัย
ใช่ครับ
แต่พ่อของเขาเป็นดาวซีพีเลยใช่ไหมคะน้องเจ๊กได้มาอยู่กับเรานี่ประมาณกี่ปีแล้วคะตอนนี้
ใช่ครับ อ๋อเพิ่งได้มาครับเพิ่งได้มา
อายุเขาประมาณเท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้สามขวบเดือนนี้พอดีครับ
โอ้3 ขวบกำลังที่จะเจริญเติบโตไปได้เรื่อยๆเนาะ
ครับผม
4 ปีนี้พี่มองว่าการผสมพันธุ์ของเขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์เต็มที่เนาะในวัย4
ครับ
ปีของเขาเพราะว่า3 ปีนี้พี่ยังมองว่าเขายังเด็กอยู่หรือเปล่าคะในความคิดของน้องเจ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังเด็กอยู่
ควายเต็มที่นี่คือ4 ปีเนาะความเจริญของเขาสมบูรณ์ที่สุด4ช่วงระยะเวลา4 ปีเท่ากับว่าตอนนี้คือเขาได้มีการผสมพันธุ์ไปบ้างไหมคะตอนนี้
มีเริ่มผสมในฝูงครับประมาณ
อ่า
ตัวสองตัวเพิ่งเริ่มผสม
คือเจ้าทองแดงเนี่ยผสมจริงเลยใช่ไหมคะ
ครับ ผสมจริงครับผม
แล้วเหตุใดน้องเจ๊ถึงคิดมองว่าทำไมถึงเอาเจ้าทองแดงมาเป็นพ่อพันธุ์ของคอกของเราอะคะน้อง
ครับก็ดูลักษณะแข้งขาใหญ่เล็บใหญ่
อืม
คอใหญ่ครับตอนนี้เป็นลักษณะพิเศษคือคอใหญ่ ครับ
คือที่เราไปดูเงี้ยคือเราเห็นเขาคือตรงสันคอเลยใช่ไหมคะตรงคอหรือว่าตรงโครงสร้างของเขาอะไรยังไง
ก็ดูภาพรวมอะครับ
ภาพรวมทุกอย่าง
ครับผมภาพรวมทุกอย่าง
ว่าน้องเจ๊คิดว่าจะมีการผสมพันธุ์รีดน้ำเชื้อ ขายให้สู่เกษตรกรอะไรยังไงบ้างไหมคะหรือว่าถ้าเขามีการพัฒนาเจริญเติบโตเต็มที่อะค่ะ
ก็มองไว้อยู่ครับก็
ค่ะก็คือจะมีการรีดน้ำเชื้อจำหน่ายด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะอืมแล้วตรงเนี้ยทายาทของดาวซีพีอย่างเงี้ยน้องเจ๊คิดว่าเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้อีกไหมคะตัวเจ้าทองแดงตัวนี้
ครับผม ก็น่าจะเจริญเติบโตได้อีกครับเพราะตอนนี้มันเพิ่ง3 ขวบ
3 ขวบ
พอดี
แล้วตัวนี้น้องเจ๊ได้มีแนวคิดที่จะเริ่มเดินสายประกวดให้เขาบ้างไหมคะหรือว่ายังไงตัวนี้
ก็ ปีหน้าครับปีหน้าอาจจะ ลองไปเดินนะ
ลองเดินประกวด
<laughs> ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือฟันน้ำนมเขาหลุดบ้างหรือยังอะคะตอนนี้
ครับตอนนี้หลุดแล้วครับฟันแท้กำลังขึ้นคู่แรก
ฟันแท้อ๋อฟันแท้คู่แรกกำลังจะเริ่มขึ้น
ครับผม
ดูลำตัวของเขายาวยาวไปทางพ่อค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะคะคือหน้าตาเขาออกไปทางพ่อเลยอะค่ะ
ครับ ใช่ครับผมเขาคล้ายๆพ่อ
ลำตัวไปทางดาวหมดเลย
ใช่ครับผม
ความยาวความอะไรอย่างเงี้ยผิวลักษณะสีผิวของเขาก็ไปทางพ่อเนาะเพราะว่าลำตัวยาวยาวใหญ่เหมือนพ่อเลยดูขาเขาดูขา
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับผม
อย่างนี้ก็คือติดทางแม่คือทางด้านสีผิวอย่างเดียวเนาะทาง
ใช่ครับ
เผือกอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
ทองแดง <laughs> ดูนะคะดูตระกูลดาวคือลำตัวจะยาว ยาวใหญ่แล้วช่วงหน้าตาของเขาจะหน้าตาค่อนข้างที่ดี
ครับ
นี่นะคะชัดเจนลักษณะ DNA ถ่ายทอดมาชัดเจนเหมือนกันนะคะอย่างเงี้ยเราไปซื้อของเขามาตอนนั้นราคาแรงไหมคะน้องเจ๊ก
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทตัวเนี้ยเราเห็นแล้วถูกโฉลกเอามาเลย
ครับผม ใช่ครับ
ตอนนั้นนี่เอามาของเขาก็3 ขวบแล้วเนาะอายุเขา
ยังครับประมาณ2 ขวบนิดๆใช่ครับ
2 ขวบนิดๆอู้แต่มาอยู่กับเจ๊กนี่คือโตเร็วมากเหมือนกันนะ
ครับโตเร็วภายในเดือน2 เดือนโตเร็วมากครับ
โตเร็วมากเลยอย่างเงี้ยมีคนเข้ามาให้ความสนใจดูควายเผือกตัวนี้บ่อยไหมคะหรือว่าเจ้าทองแดง
ก็มีมา เรื่อยครับมีมาตลอด
เพราะว่ากระแสควายเผือกมาค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะปัจจุบันเนี้ยน้องเจ๊กผสมมาอย่างแม่ของแม่ของเรามีประมาณ10
ครับผม
กว่าแม่ หรือ 4แม่
ครับตอนนี้มีสี่แม่ครับ
4แม่เราก็จะผสม4แม่เจ้าทองแดงนี้หมดเลยปะคะ
ครับ ครับจะผสมรุ่นนี้จะผสมทองแดงทั้งหมดเลยครับ
พี่สังเกตแม่ของข้อของน้องเจ๊กคือแบบตอนนี้กำลัง มีครรภ์อยู่
ครับผม
เกือบทุกตัว
ใช่ครับ
มีอยู่ตัวหนึ่งที่ผสมเจ้าทองแดงไป
ใช่ครับ
ก็รอลุ้นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
รอลุ้นว่าจะติดหรือไม่ติดใช่ไหมเรามาเป็นพ่อพันธุ์ของคอกเราแล้วแล้วเรารอที่ผสมพันธุ์อย่างเงี้ยเรารอรุ่นลูกของเขาว่าเขาจะส่งลูกออกมาเป็นลักษณะแบบไหนเป็นเผือกหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะน้องเจ๊ก
ใช่ ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเขาออกลูกมาผสมเจ้าทองแดงเงี้ยแล้วลูกของเขาได้เชิงดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะเก็บมาเป็นแม่พันธุ์ของเรา
ครับ
ต่อไปหรือว่ายังไงอะคะ
ก็ถ้าเชิงดีถ้าโครงสร้างดีก็จะเก็บต่อไปครับ
เพราะว่าตอนนี้แม่พันธุ์ของเราก็มีสี่แม่แล้วเนาะลักษณะพอพี่สังเกตดูสี่แม่ของเจนนี่ค่อนข้างที่จะเน้นการส่งลูกที่ดีเพราะว่าโครงสร้างของเขา140กว่าแม่พันธุ์ที่ดีมันก็ประมาณนี้แต่ถ้าเจ้าทองแดงนี่คือทายาทเจ้าซีพีพี่มองว่ายังไงมันก็ต้องใหญ่การเจริญเติบโตของมันดีขึ้นอาจจะส่งลูกที่ในทางที่ดีขึ้นถ้าลูกออกมาเป็นเพศเมียเราก็เก็บมาเป็นแม่พันธุ์ของเรา
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับผม ครับ
แล้วถ้าเป็นเพศผู้อะคะ
ถ้าเป็นเพศผู้ก็อาจจะแบ่งออกครับ
ออกจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยข้อของเราอย่างเงี้ยตอนนี้ได้มีการเปิดราคาอะไรยังไงบ้างไหมคะน้องเจ๊ก เปิดราคาจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี ครับก็มีอยู่ครับ
ก็
มีส่วนที่ขายก็มีเปิดแบ่งมีอยู่ครับ
อ๋อคือตอนนี้คือมีเปิดแบ่งขายด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
อ๋ออย่างนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถมาดูที่คอกได้เลยใช่ไหมคะหรือว่า
ครับผมมาได้ที่คอกได้เลย
ลักษณะเป็นอย่างไรบ้างคะลักษณะพ่อพันธุ์ที่ดี เลยอะค่ะ
ก็ดูจากโครงสร้างครับ
โครงสร้างแล้วก็ดู
ครับดูขา ดูพันธุกรรมของพ่อของแม่เขา
เราต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่นอย่างไรบ้างอะคะ
ก็ถ้าสำหรับเผือกก็ไม่ดูเยอะครับ <laughs> ครับดูสำหรับเผือกก็ดูสีผิวดู
เหรอคะ
ครับเขาต้องแก้วเล็บต้องแก้วครับ
อืมลักษณะเผือกอย่างเงี้ยเหรอคะ
เผือก ครับผม
แล้วเราต้องดูพวก อัณฑะพวกองคชาตอะไรของเขาบ้างไหมคะหรือว่ายังไง
ครับ อันเผือกอันทะก็อีกส่วนหนึ่งครับก็ดู
อืมเพราะว่าจากที่พี่เคยแบบประสบการณ์ในการพวกที่เน้นสายเผือกอย่างเงี้ยคือเขาจะมองลักษณะคือแบบสีผิว
ใช่ครับผม
สีผิวแล้วก็โครงสร้าง
ใช่
เล็บเขาอะไรอย่างเงี้ยจะต้องออกสีมุกมุกวิงวิงเป็นออกชมพูเพราะว่าลักษณะเผือกที่ดีคือจะต้องไม่ค่อยมีจุดดำๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เป็น ครับเพราะ ใช่ครับกะต้องไม่มี
กะไม่ค่อยมี
มีได้ต้องมีได้นิดหน่อยครับ
อืมเพราะว่าพี่เจอเผือกนี่คือผิวเขาจะแบบเนียนแบบว่าไม่ค่อยมีจุดดำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แต่อย่างหนึ่งเล็บเท้าของเขาจะออกสีชมพูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลักษณะเผือกที่ดีต้องคือหนึ่งจะต้อง
เล็บแก้ว
เล็บแก้ว
ครับเข่าแก้ว
เขาอย่างเงี้ยค่ะเป็นเขาอย่างนี้เลยเปล่าคะหรือว่า
เป็น ครับผมเป็นเข่าแก้ว
อ๋อเป็นเขาแก้วอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับครับ
อืมแล้วก็สีผิว
ครับสีผิว
แล้วก็ตรงจมูกตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะที่ต้องดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับผม
ดูลักษณะต้องดูตรงจมูกตรงนี้ด้วยนะคะนี่
ครับ
โอ้ยเจ้าทองแดงนี่นะคะตรงนี้คือส่วนมากจะถ้าเผือกนี่คือจะต้องเป็นเผือกเกือบทุกอย่างอะไร
ครับผม
ทั้งจมูกทั้งเล็บทั้งเท้าทั้งแบบว่าสีผิวอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
ดูตาขอบตาของเขาเขาเผือกคือแบบต้องเนียนจริงๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างเจ้าทองแดงนี่ถือว่าองค์ประกอบค่อนข้างที่จะครบเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ก็90%ครับครับเพราะว่าพ่อเขาดำ
90% ค่ะ
ก็อาจจะมีจุดบ้าง ครับ
อืมอ๋อพ่อดำแต่แม่เผือก
ใช่ครับผม
เผือกสำลีอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออย่างนี้นะคะ
ใช่ครับแม่เผือกสำลี
เพราะแม่ปุยฝ้ายก็เป็นเผือกอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่ต้องขอขอบคุณน้องเจ๊กมากเลยค่ะขอบคุณค่ะและหากท่านใดนะคะสนใจนะคะหรือว่าอยากจะมาเยี่ยมชมควายคอกควายของโคชรัตน์
ครับ ครับ
สามารถติดต่อได้ที่ไหนคะน้องเจ๊ก
เบอร์โทรครับ
ค่ะ
081ครับ
ค่ะ
786
ค่ะ
0814
ค่ะหรือว่าทางเฟซ
ครับทางเฟซ ส่วนตัวของผมก็รัชตะฟาร์ม
รัชตาฟาร์มนะคะซึ่งคุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่แล้วก็น้องเจ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ